เนี่ยค่าคอมมิชชั่นรายได้เท่าไหร่เนี่ยจากครีมเนี่ย
ขั้นต่ำเลยนะสามแสนถึงสี่แสนแล้วก็ maximum อ่ะเจ็ดแสนแปดแสน
ต่อเดือนเหรอ
ต่อเดือนต่อเดือน
โอ
นี่ไง เห็นไหมเนี่ย
โช้ว์ให้กล้องดู
อย่างอันนี้หกแสนใช่ไหมอ่ะอย่างอย่างเดือนที่แบบ
โอ้โห
ต่ำต่ำสุดอย่างเงี้ยอ่ะสี่แสนอย่างเงี้ยใช
รวย่มากรวยมากพี่ผมถามนิดนึงว่าพี่ไม่กลัวสรรพากรลงเหรอครับ
จ่ายไปแล้ว จ่ายแล้วจ่ายจริงๆจ้าจริงๆอ่ะเราเราก็รู้กันอยู่เนาะก็คือขยันทำคลิปคือจริงๆน้องๆหลายๆคนอ่ะสามารถเอาครีมของปื้มอ่ะไปปักตะกร้าได้เลยถ้าเกิดใครทำไม่เป็นอ่ะคือมันง่ายมากแค่
อืม
search หาวิธีก็ได้ว่าทำยังไงให้คลิป mass วิธีปักตะกร้าวิธีขายของคือตอนนี้ใน TikTok อ่ะอยากจะทำอะไรคือ search หาได้เลยพี่ถือคติอยู่หนึ่งอย่างว่าคือเราจะพูดจริงรีวิวจริงถ้าอันไหนไม่ดีจริงก็แค่ไม่เอาลงตั้งกล้องกดไปปุ๊บทุกคนวันนี้พี่เฟิร์สนะจะไปส่งลูกแล้วอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคนทาครีมนะคะอย่างเงี้ยพูดความเป็นจริงไปเลยหุยพอเราได้กลิ่นหอมตีขึ้นจมูกหุยหอมมากเลยหุยแรกๆอ่ะไม่มีใครเป็นหรอกยังคะเคอะเคอะเขินเขินเฮ้ยอึ๊บอึ๊บไปตัดเอาได้แค่เนี้ยเราก็ได้แล้วหุยทุกคนอันนี้คือดีมากวันนี้เราไม่ได้พรุ่งนี้เราก็ทำใหม่พี่ทำมาออนไลน์เนี่ยสิบสี่ปีแล้ว
อืม อืม อ่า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  อ่า อ่า อืม
คนจนจนจริงๆจนแบบไม่มีใครเลี้ยงด้วยภูมิใจจริงๆคือทำมากับมือตัวเองจริงๆแล้วคนเราอ่ะจะนอยคือจะนอยยอดวิวไม่ต้องสนใจยอดวิวสนใจยอดเงินในบัญชีดีกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะลูกของหนู
จริงจริง อันนี้จริง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเยอะนะทุกคน
ตัวนี้มันขายง่ายมันเป็น tone up อยู่แล้วมันใช้แล้วมันเห็นเลยอะค่ะทุกคน
ใช่ มันเห็นผลเลยแล้วดูดิ
แล้วมันทาง่ายเกลี่ยง่ายใช้แล้วแบบผิวผ่องผิวคุณหนูอะทุกคนใครบ้างไม่อยากมีผิวแบบนี้
ใช่ ใช่แล้วคือมันกันแดดไง
ใช่
กันแดดไม่มีใครไม่ใช้นะเพราะว่าถ้าไม่ใช้คือผิวดำผิวเหี่ยว
เนี่ยค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ
ใช่แล้วอย่าลืมเอาตะกร้านะคะเพิ่มตะกร้าไป Affiliate ได้ค่าคอมทุกเดือนเป็นรายได้เสริมอีกหน่อยก็เป็นราย่ได้หลักเพราะทุกวันนี้คือพี่ทำรายได้อยู่อย่างเดียวคือ
อืมอืม ใช
TikTok Shop เลยค่ะทุกคน